แผ่นดินที่ห้าแผ่นดินที่ว่ากันว่าเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นหมุดหมายการพัฒนาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหลายอย่างซึ่งเป็นรากฐานที่พัฒนาให้สยามก้าวมาจนถึงสยามยุคใหม่จนถึงปัจจุบันนี้เลยนั่นแหละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คนติดเล่านะครับพอดแคสต์ที่จะมีเรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับพบกับผมปิงปองเป็นประจำนะครับทาง Facebook Fanpage คนติดเล่าแล้วก็ YouTube Channel คนติดเล่า Podcast นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เรามาถึงแผ่นดินที่ห้าแล้วนะครับแผ่นดินซึ่งผมคงออกตัวกับคุณผู้ฟังตอนนี้เลยแล้วกันนะครับว่าเรื่องราวในแผ่นดินที่ห้าเนี่ยเป็นแผ่นดินที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายจริงๆครับตั้งแต่ต้นแผ่นดินจนถึงปลายแผ่นดินเลยทีเดียวหลายมิติหลายเรื่องไม่น่าจะสามารถเล่าได้จบภายในตอนสั้นๆเพียงแค่ตอนเดียวนะครับก็เลยต้องขออนุญาตคุณผู้ฟังว่าแผ่นดินที่ห้านี้ผมจะเล่าเป็นตอนๆก็แล้วกันนะครับวันนี้เริ่มเป็นตอนแรกครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับท่านทรงเป็นกษัตริย์ในลำดับที่ห้าของจักรีวงศ์นะครับในแผ่นดินรัตนโกสินทร์หรือก็กรุงเทพเนี่ยแหละครับท่านมีพระราชสมภพวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันสามร้อยเก้าสิบหกนะครับเป็นต้นรัชกาลของแผ่นดินรัชกาลที่สี่เลยท่านประสูติแด่พระนางเธอพระองค์เจ้ารำเพยภมราภิรมย์นะครับซึ่งต่อมาในรัชกาลที่หกได้มีการสถาปนาพระบรมอัฐิเป็นสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีครับตอนนั้นน่ะพระบรมวงศานุวงศ์และก็เสนาบดีเนี่ยก็กราบบังคมทูลกันว่าแผ่นดินเนี่ยขาดเจ้าฟ้ามานานแล้วนะครับเพราะว่าในแผ่นดินรัชกาลที่สามเนี่ยท่านไม่ได้ยกเมียคนไหนขึ้นมาเป็นพระราชินีเลยนะครับไม่มีเมียชั้นลูกหลวงเพราะฉะนั้นลูกของรัชกาลที่สามก็มีแต่พระองค์เจ้าเท่านั้นนะครับดังนั้นเมื่อรัชกาลที่ห้าท่านพระราชสมภพเนี่ยก็มีการพระราชทานนามพระยศเป็นเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ครับล่วงมาถึง ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันสี่ร้อยสี่ ครับ ครั้งนั้นก็ได้รับพระราชทานสุพรรณบัตรจารึกพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ บดินทรเทพมหามกุฏบุรุษรัตนราชรวิวงศ์ วรุตตมพงศ์บริพัตรสิริวัฒนราชกุมารครับ แล้วก็โปรดแต่งตั้งให้เสด็จขึ้นกรมนะครับ เป็นกรมหมื่นพิคเนศวรสุรสังกาศซึ่งคำว่าจุฬาลงกรณ์ก็แปลว่าเครื่องประดับผมครับ อันหมายถึงพระเกี้ยวที่มีรูปเป็นส่วนยอดของพระมหามงกุฎหรือยอดชฎานั่นเองนะครับพระองค์มีพี่น้องร่วมพระครรภ์มารดาเดียวกันอีกสามพระองค์นะครับพระองค์เป็นพระองค์โตนะครับถัดลงมาก็เป็นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจันทรมณฑลโสพลภัควดีกรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์นะครับซึ่งท่านมีพระชันษาเพียงแปดปีนะครับก็ตอนนั้นเกิดอหิวาตกโรคระบาดร้ายแรงในกรุงเทพนะครับตั้งแต่พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหก แล้วก็อหิวาก็ระบาดเข้าสู่พระบรมมหาราชวังครับก็มีนางเจ้าหน้าที่ในตึกที่ประทับของสมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมณฑลเนี่ยได้ล้มเจ็บและก็ตายพร้อมกันถึงสามคนนะครับไม่กี่ชั่วโมงถัดมาสมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมณฑลเองก็ประชวรและก็สิ้นพระชนม์ลงครับเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม ส สองพันสี่ร้อยหก ครับก็มีพระชนชีพสั้นมากนะครับแค่แปดปีเท่านั้นเองเรื่องที่สมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมณฑลท่านทรงประชวรแล้วก็สิ้นพระชนม์เนี่ยมีบันทึกอยู่ในงานเขียนของแหม่มแอนนาเลียวโนเวนนะครับที่ได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เอาไว้ว่าเมื่อเธอไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ก็พบว่าพระองค์ยกพระหัตถ์ทั้งสองขึ้นปิดพระพักตร์ครับแล้วก็กันแสงหรือร้องไห้อยู่คนเดียวนะครับทรงตรัสเรียกพระธิดานะด้วยถ้อยคำอันอ่อนโยนนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งต่อมาก็อยู่ในบทประพันธ์ซึ่งเป็นนวนิยายของมาร์กาเร็ตแลงดอนที่ชื่อว่า Anna and the King of Siam นะครับถัดลงมาเป็นน้องชายอีกพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมีกรมพระจักรพรรดิพงศ์นะครับซึ่งจริงๆแล้วช่วยงานของรัชกาลที่ห้ามาในแผ่นดินรัชกาลที่ห้ามากมายนะครับทรงดำรงตำแหน่งเป็น Privy Council นะครับต่อมาเนี่ยเราก็เรียกว่าองคมนตรีเป็นคนแรกนั่นเองนะครับพระองค์เล็กน้องชายคนเล็กของรัชกาลที่ห้าคือสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดชครับหรือที่เราคุ้นกันในพระนามว่าสมเด็จวังบูรพานะครับพระราชวังของท่านก็คือวังบูรพาภิรมย์อยู่ในบริเวณที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นห้างสรรพสินค้าหลายห้างแล้วล่ะครับเราก็เรียกแถวนั้นเป็นชื่อติดปากว่าวังบูรพาวังบูรพานั่นแหละครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในทรงได้รับการศึกษาเบื้องต้นนะครับในสำนักของพระเจ้าอัยกาเธอกรมหลวงวรเศรษฐสุดานะครับทรงได้รับการศึกษาด้านอักษรศาสตร์และก็ศึกษาการยิงปืนจากพระยาอภัยเพลิงสอนนะครับจนในที่สุด สี่ มกราคม สองพันสี่ร้อยแปด เนี่ยก็โปรดให้โสกันก็คือโกนจุกสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ครับและก็ทรงผนวดเป็นสามเณรที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้า ครับหลังจากการผนวดแล้วก็ทรงโปรดให้ตั้งพิธีเลื่อนสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ขึ้นเป็นกรมขุนพินิจประชานาถนะครับเมื่อ สิบห้า มีนา สองพันสี่ร้อยสิบ เสด็จขึ้นกรมทำงานตั้งแต่อายุ สิบสาม สิบสี่ นั่นเลยล่ะครับแต่ในที่สุดวันที่หนึ่งตุลานะครับ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคตครับภายหลังที่เสด็จออกทอดพระเนตรสุริยุปราคาเมื่อวันที่สิบแปดสิงหา สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ก็ท่านก็ติดไข้ป่าหรือไข้มาลาเรียมานั่นเองนะครับก่อนที่ท่านจะเสด็จสวรรคตท่านได้มีพระราชหัตถเลขาก็คือเขียนจดหมายเอาไว้ว่าพระราชดำริทรงเห็นว่าเจ้านายซึ่งจะสืบพระราชวงศ์ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยพระเจ้าน้องยาเธอก็ได้พระเจ้าลูกยาเธอก็ได้พระเจ้าหลานเธอก็ได้ให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษากันจงพร้อมสุดแล้วแต่จะเห็นดีพร้อมกันเถิดท่านผู้ใดมีปรีชาควรจะรักษาแผ่นดินได้ก็ให้เลือกดูตามสมควรครับดังนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเนี่ยก็ได้มีการประชุมปรึกษาเรื่องราวถวายสิริราชสมบัติแด่พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ครับซึ่งในที่ประชุมนั้นประกอบไปด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และก็พระสงฆ์นะครับโดยพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงเทเวศวัชรินทร์ได้เสนอสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถครับพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในรัชกาลที่สี่เนี่ยขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินครับซึ่งที่ประชุมนั้นมีความเห็นพ้องเป็นเอกฉันท์นะครับดังนั้นพระองค์จึงได้รับการทูลเชิญขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระราชบิดาครับซึ่งในขณะนั้นพระชนมายุเพียง สิบสี่ พรรษากว่ายังไม่ทันเต็ม สิบห้า เลยนะครับดังนั้นก็เลยจะต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ครับแล้วก็ได้แต่งตั้งสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือในช่วงบุญนาคเนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ครับจนกว่าพระองค์จะมีพระชนมพรรษาครบ ยี่สิบ พรรษาโดยประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งแรกเนี่ยเมื่อ ส สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ครับครั้งนั้นเนี่ยได้เฉลิมพระปรมาภิไธยนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุฬาลงกรณ์เกล้าเจ้าอยู่หัวครับฟังดูถึงตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกตินะครับแต่เรื่องนี้ผมจะขยายให้คุณผู้ฟังได้ลองฟังกันดูนะครับว่ามันมีหนังสือพิมพ์จากฝรั่งเศสนะครับที่อายุเก่าแก่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปีเนี่ยตอนนั้นแจ้งข่าวความคืบหน้าการผลัดแผ่นดินในประเทศสยามนะครับเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ว่ากษัตริย์องค์ใหม่ผู้เยาว์วัยเนี่ยได้รับการแต่งตั้งโดยหัวหน้าขุนนางจากตระกูลที่ทรงอำนาจที่สุดให้สืบทอดราชวงศ์และจะเป็นผู้หนุนหลังรัชกาลใหม่ในฐานะผู้สำเร็จราชการแผ่นดินครับแต่ทว่ากษัตริย์องค์ใหม่กลับโต้แย้งว่าทรงถูกเบียดบังอำนาจและเหล่าขุนนางถูกครอบงำโดยผู้สำเร็จราชการคนนี้ครับอ่ะน่าสนใจนะครับหนังสือพิมพ์ฝรั่งเศสที่อายุหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปีเนี่ยเขียนไว้อย่างนั้นครับคนภายนอกประเทศผู้อ่านข่าวหนังสือพิมพ์ฝรั่งเศสก็มักจะเข้าใจอย่างผิวเผินครับถึงความเปลี่ยนแปลงในสยามช่วงนั้นนะครับก็คือ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เนี่ยภายหลังการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับจากข่าวลือที่เล็ดลอดออกไปครับเพราะว่าในสมัยนั้นยังไม่มีผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็สำนักข่าวต่างประเทศเป็นตัวเป็นตนเนี่ยอยู่ในพระนครเนี่ยก็ยังไม่มีครับข่าวที่ไปลงหนังสือเนี่ยก็เป็นข่าวที่พูดกันไปส่วนในพระนครเองคนวงในก็ยังเชื่อว่าแนวโน้มทางการเมืองที่ขุนนางจากครอบครัวตระกูลบุญนาคเนี่ยยังจะมีบทบาทต่อไปในพระราชสำนักครับแล้วก็เป็นกลุ่มผู้ให้ข่าวต่อสังคมภายนอกที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดสถานการณ์ในระยะนั้นจึงน่าเชื่อถือว่าจะไม่มีทางพลิกโผครับที่เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือในช่วงบุญนาคจะเป็นประธานหลักในการสรรหาพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ครับสำนักข่าวของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสประจำกรุงปารีสเนี่ยยังได้เคยสัมภาษณ์คนในตระกูลบุญนาคเป็นการส่วนตัวมาแล้วนะครับครั้งนั้นเมื่อพระยาศรีพิพัฒน์ครับหรือนายแพรบุญนาคในฐานะราชทูตสยามเนี่ยพาคณะเดินทางไปเข้าเฝ้าจักรพรรดินโปเลียนที่สามที่กรุงฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด หรือตรงกับพุทธศักราชก็ สองพันสี่ร้อยสี่ นะครับเคยให้สัมภาษณ์นักข่าวแบบน่าตกใจนะครับว่าราชบัลลังก์สยามไม่ได้เป็นระบบสืบเชื้อสายโดยตรงกษัตริย์สามารถเลือกบุคคลที่เหมาะสมหรือเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์ได้บุคคลในระดับแนวหน้าซึ่งเป็นที่คาดหมายกันอาจจะเป็นเจ้าพระยากลาโหมคนปัจจุบันที่ผู้คนให้ความเคารพนับถือเป็นอันมากจึงมีความเป็นไปได้ที่ท่านจะก้าวขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปเมื่อกษัตริย์องค์ปัจจุบันสิ้นพระชนม์ลงนักข่าวก็ได้เก็บคำพูดของราชทูตไทยท่านนี้ไว้ทำให้เราต้องอึ้งนะครับแต่ก็น่าสนใจทีเดียวว่ามันมีความหมายอย่างนั้นจริงแค่แค่ไหนนะครับก็เลยไม่น่าแปลกใจครับว่าข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อถูกแพร่สะพัดออกไปสำนักข่าวของฝรั่งเศสจึงลงรูปตัวเต็งของผู้นำประเทศคนใหม่ในสยามคู่กันครับกับองค์รัชทายาทผู้เยาว์วัยรัชทายาทก็คือเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์ครับส่วนผู้สำเร็จราชการแผ่นดินก็คือท่านช่วงบุญนาคซึ่งรูปของทั้งคู่เนี่ยปรากฏอยู่ในหน้าหนึ่งของสิ่งพิมพ์ฝรั่งเศสในครั้งนั้นคู่กันเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะว่าไปแล้วมันก็ถือว่าเป็นความกำกวมหนึ่งของประวัติศาสตร์นะครับเนื่องจากว่าการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวต่างประเทศของขุนนางในตระกูลบุญนาคเนี่ยก็เรียกว่าสร้างความเข้าใจผิดเนี่ยให้กับคนภายนอกประเทศที่ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางกับเหตุการณ์ที่แท้จริงในราชสำนักเท่าไหร่นะครับทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนเสมอมาครับบางครั้งเองคนไทยเองก็ยังจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกเลยนะครับไอ้ความกำกวมเนี้ย เกิดขึ้นเมื่อคนส่วนใหญ่เชื่อว่านะครับรัชกาลที่สี่ทรงแต่งตั้งให้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือเจ้าพระยากลาโหมนะครับหรือผมจะขอเรียกว่าท่านช่วงกันแล้วกันนะครับเป็นผู้แต่งตั้งรัชกาลที่ห้าครับและก็ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงในฐานะผู้สำเร็จราชการแผ่นดินจนกว่าเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์จะทรงบรรลุนิติภาวะซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่นะครับเป็นแต่ทรงชี้ช่องทางให้ท่านช่วงเนี่ยเป็นผู้หนึ่งในจำนวนผู้ใหญ่สามท่านครับที่จะประชุมหารือกันเลือกกษัตริย์องค์ใหม่ตามที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยเคยชี้แจงเอาไว้นะครับกรมพระยาดำรงเคยบอกว่าในเวลาเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประชวรอยู่นั้นได้มีรับสั่งให้หากรมหลวงวงศาธิราชสนิทกับเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์และเจ้าพระยาภูธราภัยเข้าไปเฝ้าครับพระราชทานพระบรมราชานุญาตไว้ว่าผู้ที่จะดำรงรักษาแผ่นดินต่อไปนั้นให้พระราชวงศ์และข้าราชการปรึกษาหารือกันสุดแต่จะเห็นพร้อมกันว่าพระเจ้าน้องยาเธอหรือพระเจ้าลูกยาเธอพระเจ้าหลานเธอพระองค์ใดจะทรงสามารถปกครองได้ให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ก็ให้ถวายราชสมบัติแก่พระราชวงศ์นั้นพระองค์มิได้ทรงรังเกียจครับเรียกว่าท่านเปิดไว้กว้างๆว่าน้องก็ได้ลูกก็ได้หรือจะหลานก็ได้ใครเก่งก็ให้คนนั้นได้ท่านไม่รังเกียจกรมพระยาดำรงก็ยังเล่าต่อจากตรงนั้นว่าบัดนี้ท่านทั้งหลายบรรดาอยู่ในที่ประชุมนี้จะเห็นว่าเจ้านายพระองค์ใดสมควรจะทรงปกครองแผ่นดินได้ก็ให้ว่าขึ้นในท่ามกลางที่ประชุมอย่าได้มีความหวาดหวั่นเกรงขามเลย ต่อมาพระอาการก็ทรุดหนักลงนะครับด้วยโรคไข้ป่าที่ได้มาจากการเสด็จไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ตำบลว่ากอประจวบคีรีขันธ์นั่นแหละครับซึ่งจริงๆแล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะในฐานะที่ทรงเป็นนักโหราศาสตร์ด้วยนะครับท่านก็ทรงทราบว่าชีวิตของพระองค์จะสิ้นสุดลงในไม่ช้าเนี่ยแหละครับซึ่งในเรื่องนี้พระยาโกมารกุลมนตรีนะครับหรือชื่นโกมารกุลนนครซึ่งเป็นขุนนางในแผ่นดินรัชกาลที่หกเนี่ยได้นำเรื่องราวในช่วงนี้เขียนไว้โดยละเอียดพอสมควรนะครับอันนี้ผมให้ข้อสังเกตนิดนึงก็แล้วกันว่าพระยาโกมารกุลมนตรีเนี่ยหรือชื่นโกมารกุลนนครเนี่ยท่านเป็นขุนนางซึ่งเกิดในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าแล้วนะครับท่านไม่ได้อยู่ร่วมสมัยครับเพียงแต่ว่าในสิ่งที่ท่านบันทึกไว้ก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจจริงไม่จริงอย่างไรอันนี้ผมว่าเป็นวิจารณญาณก็แล้วกันนะครับท่านบอกเอาไว้ว่าตอนนั้นที่รัชกาลที่สี่ทรงประชวรหนักเนี่ยมันต่อมาท่านก็โปรดให้เจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรงหรือว่าเพ็งเพ็ญกุลเนี่ยซึ่งขณะนั้นยังเป็นพระยาบุรุษรัตนราชพัลลภซึ่งพระองค์ก็รักอย่างราชบุตรครับท่านทรงเลี้ยงดูเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรงมาตั้งแต่อายุสิบสองครับเลี้ยงเหมือนลูกเลยก็แล้วกันท่านก็บอกว่าเจ้าจงไปหาเจ้าคุณศรีสุริยวงศ์ว่าข้าเป็นคนมีลูกมากรากดกแล้วลูกๆก็ยังเล็กๆอยู่ไหนๆเจ้าคุณศรีก็ได้รับอุปถัมภ์บำรุงเข้ามาก็ขอให้บำรุงลูกข้าเหมือนตัวข้าขออย่าให้มีภัยอันตรายถ้าจะมีความผิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นข้อใหญ่ก็ขอชีวิตไว้ให้เป็นแต่ในประเทศถ้าโทษไม่หนักแล้วก็อย่าต้องเป็นไปเลยจงรีบออกไปกราบเรียนเดี๋ยวนี้เมื่อเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ได้ยินนะครับก็ปรึกษากับกรมหลวงวงศาธิราชสนิทนะครับว่าการที่คิดจัดแจงไว้แล้วนั้นจำต้องกราบทูลให้ทรงทราบครับถ้าไม่กราบทูลก็จะวุ่นวายพระทัยไปพระอาการไข้ก็จะกำเริบจึงบอกกับเจ้าพระยามหินทรธำรงศักดิ์ให้ไปกราบทูลพระเจ้าอยู่หัวว่าได้ปรึกษากันแล้วครั้งนี้พระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรอาการมากสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมขุนพินิจประชานาถพระราชโอรสองค์ใหญ่ก็ประชวรอยู่ด้วยแต่ก็ไม่ได้ประมาทได้สั่งให้พระยาศรีหราชฤทธิไกรและกรมพระตำรวจนอกซ้ายขวาเนี่ยล้อมพระราชวังและพระตำหนักสวนกุหลาบไว้แล้ว อันนี้ขยายความนิดนึงนะครับว่าการล้อมพระราชวังและล้อมพระตำหนักของว่าที่องค์รัชทายาทนี่เป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อถวายความคุ้มครองว่าที่องค์รัชทายาทก่อนที่จะผลัดแผ่นดินครับอันนี้เป็นเรื่องปกติมีมาหลายยุคหลายสมัยเลยครับเมื่อเจ้าพระยามหินทรธำรงศักดิ์เนี่ยกราบทูลตามนั้นนะก็ดูเหมือนพระอาการท่านก็ดูดีขึ้นนะครับภายหลังจึงมีพระบรมราชโองการสั่งให้เจ้าพนักงานนำเครื่องเขียนทำด้วยทองคำประดับด้วยทับทิมและมรกตนะครับราคาสองร้อยชั่งเศษพร้อมกับเงินสดอีกพันหนึ่งรวมราคาทั้งหมดก็ตีเป็นเงินก็ราวๆสัก เก้าหมื่นหกพัน บาทเนี่ยไปพระราชทานให้กับเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ครับแล้วก็ก่อนวันสวรรคตหนึ่งวันคือวันที่สามสิบกันยาสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดเนี่ยก็ตรัสให้เจ้าพระยามหินเนี่ยไปเชิญพระยาสุรวงศ์วัยวัฒน์โปรดให้เข้าเฝ้าบนพระแท่นเคียงข้างพระองค์เลยนะครับพระองค์รับสั่งถามว่าอาการของพ่อใหญ่เดี๋ยวนี้เป็นอย่างไรเจ้าคุณศรีสุริยวงศ์ก็กราบทูลว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระอาการคลายขึ้นมากแล้วและทรงตรัสถามพระยาสุริยวงศ์ต่อไปอีกนะครับว่าการแผ่นดินเดี๋ยวนี้จัดแจงกันอย่างไรเจ้าคุณสุรวงศ์ก็ได้กราบทูลว่าบิดาของกระหม่อมฉันเห็นว่าพระอาการประชวรมากได้ปรึกษาพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พร้อมเห็นกันว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ควรจะรับสิทธิสิริราชสมบัติต่อไปจะได้ทำนุบำรุงพระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองผู้ใหญ่น้อยต่อไปภาคหน้าเห็นด้วยเกล้าดังนี้บิดากระหม่อมฉันจึงได้จัดการสั่งให้เจ้าพนักงานล้อมวังที่ตำหนักสวนกุหลาบมาหลายเวลาแล้วขยายความให้คุณผู้ฟังนิดนึงเดี๋ยวจะงงนะครับว่าเจ้าคุณสุริวงศ์นี่เป็นลูกชายของพ่อช่วงหรือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์นะครับซึ่งก็รับราชการอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นแหละครับเมื่อได้ฟังดังนั้นเนี่ยรัชกาลที่สี่ท่านรำพึงว่าจะไม่ได้นะลูกข้ายังเด็กเล็กอยู่จะว่าการแผ่นดินอย่างไรทำการไปก็จะไม่รอดทรงนิ่งอึ้งอยู่สักพักแล้วก็ตรัสว่านะครับเจ้านายที่เป็นผู้ใหญ่น้อยมีสติปัญญาอยู่ไปดันมากก็ให้เลือกเอาดีกว่าลูกข้ายังเล็กอยู่อย่าให้มีภัยแก่ลูกข้าเลยเจ้าคุณสุรวงศ์ก็เลยกราบทูลว่าถ้าไม่ยกสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์นี้ขึ้นครองราชสมบัติแล้วกลัวว่าจะมีเหตุไปภายหน้าด้วยนานาประเทศนิยมนับถือเจ้าฟ้าพระองค์นี้อยู่อีกประการหนึ่งเล่า Emperor ฝรั่งเศสก็ยังผูกไมตรีถวายพระราชสารและพระแสงองค์ใหญ่องค์เล็กเข้ามาผูกพันเป็นชั้นๆไว้แล้วจะไม่ยกพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เป็นเจ้าแผ่นดินต่อไปการภายหน้าจะไม่เป็นการปกติเรียบร้อยอันหนึ่งทุกวันนี้พระนามของพระองค์ก็โด่งดังปรากฏในประเทศยุโรปเป็นที่นับถือของคนทั่วไปคิดด้วยเกล้าดังนี้รัชกาลที่สี่ท่านก็เลยตรัสว่าอย่างนั้นก็ตามใจเถิดแต่ข้าจะขอชี้แจงการเก่าแต่ครั้งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรสิ้นแผ่นดินครั้งกะโน้นปู่ของเจ้ารัชกาลที่สี่ท่านหมายถึงสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์หรือว่านายดิษฐ์บุญนาคนะครับก็ยังอยู่พระนั่งเกล้าก็ไม่ได้รับสั่งให้หาปู่ของเจ้าไปฝากฝังการงานหรือสั่งเสียการแผ่นดินท่านก็หาแต่พ่อของเจ้าไปฝากฝังเสียครั้งนี้ข้าก็เอาแบบอย่างกาละครั้งโน้นข้าจะไม่สั่งเสียกับพ่อของเจ้าแต่ข้าจะฝากการแผ่นดินแก่เจ้าเมื่อเจ้าจะขัดขวางอย่างไรเจ้าจงไปปรึกษาเอากับพ่อของเจ้าเถิดไหนๆลูกข้าก็ได้เป็นลูกเขยเจ้าแล้วอันนี้หมายถึงพระยาสุรวงศ์วัยวัฒน์เนี่ยเป็นพ่อของเจ้าพระคุณพระประยูรวงศ์นะครับซึ่งเป็น รักแรกของรัชกาลที่ห้าก็เรียกว่ารัชกาลที่ห้าไปเป็นลูกเขยนะครับข้าขอฝากลูกข้ากับเจ้าด้วยการที่เจ้าคิดนี้มีความยินดีแล้วแต่ช่วยกันรักษาไว้ให้ดีอย่าให้มีเหตุเกิดขึ้นได้การเปลี่ยนแผ่นดินใหม่มักเกิดรบราฆ่าฟันอย่าให้เป็นเช่นพระเสน่หามนตรีถ้าเกิดขึ้นดังนั้นจะอายเขา พระยาสุรวงศ์วัยวัฒน์ก็กราบบังคมทูลว่าหม่อมฉันได้คิดกันกับบิดารับฉลองพระเดชพระคุณอย่างเต็มการและก็จะไม่ให้เป็นที่ขุ่นเคืองใต้ฝ่าละอองขึ้นได้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าจึงรับสั่งข้าได้ให้เงินกับพ่อเจ้าไว้พันช่างให้ไปปรึกษาหารือกันขอให้เจ้ารักลูกของข้าที่เป็นลูกเขยของเจ้าให้มากและรุ่งขึ้นหนึ่งตุลาสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ก็เสด็จสู่สวรรคตครับและก็ตามนั้นครับหลังจากเสด็จสวรรคตแล้วเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ในฐานะเสนาบดีผู้ใหญ่ก็ได้เชิญพระบรมวงศานุวงศ์และมุขมนตรีชั้นผู้ใหญ่มาประชุมกันครับโดยพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงเทเวศวัชรินทร์ซึ่งมีพระชันษามากสุดในบรรดาพระราชวงศานุวงศ์ก็ได้ทรงเป็นผู้เสนอขึ้นมาในที่ประชุมว่าให้ยกสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ครับกรมหลวงเทเวศวัชรินทร์พระองค์นี้นี่เองนะครับเป็นผู้เสนอในที่ประชุมว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ยังทรงพระเยาว์ขอให้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ช่วยว่าราชการแทนไปก่อนจนกว่าเจ้าชายจะทรงผนวดคือมีอายุครบ ยี่สิบ พรรษานะครับในปี สองพันสี่ร้อยสิบหก ที่ประชุมก็เห็นพ้องต้องกันครับแต่การที่เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือว่าท่านช่วงเนี่ยเคยเป็นเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่มาก่อนและเป็นผู้มีบุญบารมีมากนะครับก็เลยส่งผลให้ท่านช่วงและญาติวงศ์บริวารของท่านซึ่งรับราชการอยู่ในรัชกาลที่สามและสี่หลายท่านเนี่ยก้าวขึ้นมามีอำนาจและบทบาทในการบริหารราชการแผ่นดินมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับและก็มีแนวโน้มจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งกว่าขุนนางจากตระกูลอื่นๆและก็ยังมีเหตุผลให้ขุนนางจากตระกูลบุญนาคก้าวขึ้นมาคุมอำนาจและมีอิทธิพลสูงสุดในกรมสำคัญสำคัญไว้ได้แทบทั้งหมดเลยครับทำให้อำนาจในการบริหารบ้านเมืองทั้งทางด้านการเมืองการทหารและก็เศรษฐกิจตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับคุณผู้ฟังซึ่งการก้าวขึ้นสู่อำนาจสูงสุดของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ในฐานะผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในช่วงต้นรัชกาลที่ห้าเนี่ยส่งผลให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งมีพระชนมายุเพียงแค่สิบห้าพรรษานะครับเป็นยุวกษัตริย์ที่อ่อนแอขาดที่พึ่งทั้งยังขาดประสบการณ์ในการบริหารราชการทุกอย่างเลยครับขาดคนสนับสนุนอุ้มชูและก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของท่านช่วงเนี่ยโดยปริยายครับเรื่องนี้มีคำอธิบายของรัชกาลที่ห้าเองนะครับเมื่อท่านมีพระราชดำรัสเล่าให้ลูกชายคือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตนะครับเล่าให้ฟังเนี่ยถึงสถานภาพของพระองค์ภายใต้ผู้สำเร็จราชการในยุคนั้นว่าความจริงนะหาเป็นเช่นความหมายของคนทั้งปวงใครว่ามีบุญจริงๆแล้วมันเป็นกรรมมากกว่าเพราะท่านมีทุกข์มากนะครับที่ได้แผ่นดินมาในตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นท่านอายุสิบห้าปีกับสิบวันครับไม่มีมารดาคือท่านกำพร้าแม่ตั้งแต่อายุแปดขวบนะครับแล้วก็ญาติฝ่ายแม่ก็ไม่ได้ตั้งอยู่ในตำแหน่งราชการอันใดเป็นหลักฐานนะครับฝ่ายญาติข้างพ่อก็คือเจ้านายทั้งปวงก็ตกอยู่ในอำนาจของสมเด็จเจ้าพระยา และก็ต้องรักษาตัวรักษาชีวิตอยู่ด้วยกันทุกคนครับ และก็ที่ไม่เอื้อเฟื้ออันใดเลยก็มีเยอะนะครับ โดยมากเนี่ยในฝ่ายข้าราชการถึงจะรักชอบกันเนี่ยก็เป็นแต่ผู้น้อยครับ ที่เป็นผู้ใหญ่ไม่มีกำลังจะสามารถอุดหนุนอะไรได้เลยครับและความที่รัชกาลที่ห้าท่านเป็นพระราชโอรสพระองค์โต ท่านก็เลยมีแต่น้องๆที่อายุน้อยลงไปกว่าท่านทั้งนั้นนะครับ ไม่สามารถจะทำอะไรได้ทั้งนั้นเลยนะครับ และตัวท่านเองเนี่ยถึงแม้ท่านจะโตที่สุดแต่ท่านก็เป็นเพียงแค่เด็กนะครับ ไม่มีความสามารถรอบรู้ในราชการอันใดเลยนะครับ ที่จะทำตามหน้าที่ ท่านพูดไว้ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ ว่าท่านบอกว่าท่านเปรียบเสมือนคนที่ศีรษะขาดแล้ว จับเอาแต่ร่างกายขึ้นตั้งไว้ในที่สมมุติกษัตริย์ เหลือที่จะพรรณนาถึงความทุกข์อันต้องเป็นกำพร้าในอายุเพียงเท่านั้น และความหนักของมงกุฎอันเหลือที่คอจะทานไว้ได้ ทั้งมีศัตรูซึ่งมุ่งหมายอยู่โดยเปิดเผยรอบข้าง ทั้งภายในภายนอก หมายเอาทั้งในกรุงเองและก็ต่างประเทศ ทั้งโรคภายในกายก็เบียดเบียนแสนสาหัสครับ นับว่าเป็นเรื่องยุ่งยากพระทัยมากในตอนนั้นนะครับ ขุนนางในตระกูลบุญนาคเนี่ยนะครับ จริงๆครองอำนาจมาตั้งแต่แผ่นดินรัชกาลที่สาม สี่ แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงรัชกาลที่ห้า ในตำแหน่งใหญ่ๆเรียกว่าอยู่ในมือของขุนนางในตระกูลนี้มากมายเลยนะครับการมีอำนาจสูงสุดของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เนี่ยเมื่อต้นรัชกาลที่ห้าเนี่ยย่อมเป็นที่หวาดหวั่นเกรงกลัวของอาณาประชาราษฎร์นะครับแม้แต่สมณชีพราหมณ์ก็ยังพากันครั่นคร้ามในบุญบารมีขนาดที่พระเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับอย่างสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยยังเข้าไปหาสมเด็จเจ้าพระยาเพื่อถามให้หายสงสัยครับท่านถามว่าอาตมาภาพได้ยินว่าทุกวันนี้แผ่นดินมืดมัวนักเพราะมีคนคิดร้ายจะเอาแผ่นดินไม่ทราบว่าจะเท็จจริงประการใดถ้าแม้นเป็นจริงอาตมาใคร่จะขอบิณฑบาตเขาเสียสักครั้งหนึ่งครั้งนั้นเนี่ยสมเด็จเจ้าพระยาจึงรีบตอบไปว่าพระคุณเจ้าอย่าได้วิตกเลยตราบใดที่กระผมยังมีชีวิตอยู่จะไม่ให้แผ่นดินมืดมัวลงด้วยมีผู้ใดแย่งชิงแผ่นดินเป็นอันขาดห้าปีหลังจากการขึ้นครองราชย์ในช่วงเวลาห้าปีนั้นนะครับต้องยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่รัชกาลที่ห้าท่านทรงเติบโตขึ้นแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำอะไรต่ออะไรหลายอย่างและในห้าปีนั้นท่านทรงสั่งสมข้อมูลพยายามเรียนรู้แล้วก็เตรียมตัวเพื่อจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดในอนาคตซึ่งต่อมาเนี่ยนับได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบแล้วก็การปกครองของแผ่นดินอย่างใหญ่หลวงมากทีเดียวนะครับเพราะว่าห้าปีแรกของแผ่นดินรัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สยามเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การปกครองแบบใหม่ครับการจัดการพระราชอำนาจของพระเจ้าแผ่นดินสยามกำลังจะเข้มข้นขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะครับความเข้มข้นนั้นนั้นทั้งท้าทายเฉลียวฉลาดและก็ก้าวหน้าอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับเพราะว่าอำนาจกษัตริย์ที่ถูกขุนนางท้าทายมาหลายแผ่นดินเนี่ยกำลังจะเข้าสู่เกมการเมืองการปกครองที่น่าสนใจที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยล่ะครับก่อนที่อำนาจที่เคยกระจัดกระจายไปอยู่ในมือขุนนางและก็เจ้าเมืองตามหัวเมืองต่างๆจะถูกรวบกลับคืนสู่ศูนย์กลางครับจนเกิดเป็นการปกครองที่เรียกกันว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์อย่างเต็มรูปแบบครับฟังถึงตรงนี้แล้วใครรู้สึกตะขิดตะขวงใจว่าอ้าวถ้าสยามเพิ่งจะปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์กันเต็มรูปแบบในแผ่นดินรัชกาลที่ห้านี้เองเนี่ยแล้วก่อนหน้านั้นเราปกครองกันด้วยระบบระบอบไหนกันเล่าเอาล่ะครับ ผมทิ้งท้ายไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อให้ฟังก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นแผ่นดินที่มีเรื่องราวเยอะจริงๆนะครับ แผ่นดินที่ห้าแห่งจักรีวงศ์ครับ วันนี้ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอนหน้าผมมาเล่าต่อครับ เพราะว่าแผ่นดินนี้เรื่องเยอะจริงๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ฟังคนติดเล่า วันนี้ผมปิงปองลาไปก่อน สวัสดีครับ